ลุงซานต้ากับพี่กวาง มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่กลางภูเขา ในทุกๆปีของวันคริสต์มาส พวกเขาจะผลิตตุ๊กตา ของเล่น ของใช้มากมาย เพื่อเอาไปไว้แจกพวกเด็กๆในวันคริสต์มาส ลุงซานต้าครับ ทางโน้นขาดตุ๊กตาไปอีก 18 ตัวครับ ทางนี้ก็ขาดรถไฟอีก2ตัวครับ ทางนี้ครบครับผมเรียบร้อยดีครับ โฮโฮโฮ ดีมากทุกๆคน เอ็มเอ็ม งั้นเจ้าบอกให้พนักงานพักได้นะ พรุ่งนี้จะได้เตรียมของกันอีก ครับลุงซานต้า บี เจ เดี๋ยวเจ้าพาพนักงานไปเบิกของนะ เอามาทำให้ครบ พอเสร็จแล้วก็ให้พนักงานพักได้ ครับลุงซานต้า ครับลุงซานต้า ครู่ใหญ่ๆ พี่กวางก็เข้ามาบอกกับลุงซานต้าว่า คุณลุงซานต้าครับ วันนี้มีเด็กเกิดใหม่2คนนะครับ อ้าว งั้นเหรอ งั้นเจ้าก็ไปบอกเอ็มเอ็มว่า วันพรุ่งนี้ให้ทำของขวัญเด็กแรกเกิด2ชุดนะ ครับ คุณลุงซานต้า ลุงซานต้ามัวแต่ยุ่งกับการเตรียมของแจกเด็กๆ จนลืมไปว่าตัวเองก็ต้องพักผ่อนเหมือนกัน แต่โชคดีที่มีพี่กวางมาคอยดูแลและเตือนตลอด เช้าของวันใหม่พนักงานมายืนรอเพื่อรับคำสั่ง โฮโฮโฮ มากันไวดีจัง ข้าเพิ่งตื่นนอน <laughs> เอาละ พากันไปทานข้าวและขนมก่อนนะ แม่บ้านเตรียมไว้ให้ทุกคนแล้วทางโน้นแน่ ครับลุงซานต้า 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 ระหว่างที่พนักงานทานข้าวอยู่นั้น ลุงซานต้าก็ได้ไปทำใบรายการที่จะต้องแจกของ พวกผมพร้อมแล้วครับ ทางผมก็พร้อมครับ โอเค โอเค อ้าว เอ็มเอ็ม เตรียมของใส่ถุงไปทางทิศเหนือนะ จำนวน 490 ชิ้น ส่วน B ทางทิศใต้ 109 ชิ้น J ทางทิศตะวันตก 334 ชิ้น ส่วนเจ้ากวางไปทางทิศตะวันออก 512 ชิ้นนะ แพ็คเตรียมใส่ถุงไว้ได้เลย ครับลุงซานต้า ได้ครับลุงซานต้า ครับลุงซานต้า พอถึงคืนวันคริสต์มาส เตรียมของไว้ที่รถหมดแล้วนะครับลุงซานต้า โฮโฮโฮ ขอบใจเจ้ามากๆนะ เจ้ากวาง เจ้ามาขยับเสื้อให้ข้าหน่อยสิ รู้สึกว่ามันติดพุงข้า ฮ่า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  โหโห ลุงซานต้าครับ ผมว่ามันจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ มา เดี๋ยวผมช่วยขยับตรงขอบขอบให้ครับ เดี๋ยวข้ากับเจ้ากวางจะเอาของไปแจกพวกเด็กๆนะ พวกเจ้าอย่าเพิ่งกลับกันล่ะ ข้าและเจ้ากวางแม่บ้านได้เตรียมปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆไว้สำหรับพวกเจ้าทุกๆคนเลย และของขวัญเล็กๆน้อยๆจากใจข้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุงซานต้า ขอบคุณครับ แล้วลุงซานต้าก็เอาของขวัญไปแจกเด็กๆตามที่นับไว้ ซึ่งเด็กๆรู้กันว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาส จึงนำกล่องไปวางไว้หน้าบ้าน เพื่อรอรับของขวัญจากลุงซานต้า พวกเราไปทางทิศเหนือก่อนนะครับลุงซานต้า ได้เลย ระหว่างทางนั้นลุงซานต้าก็ได้เอาของขวัญไปไล่ใส่กล่องที่หน้าบ้านของเด็กๆ และก็เอาวางไว้เช่นเดิม ลุงซานต้าได้แจกของให้เด็กๆครบทุกบ้านแล้ว จึงพาพี่กวางกลับไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ และพนักงานทุกคนก็ได้เตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์ลุงซานต้า เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับลุงซานต้าเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ครับลุงซานต้า สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสครับลุงซานต้า โฮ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  นี่ข้าโดนเซอร์ไพรส์เองแล้วหรือนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจพวกเจ้าทุกๆคนมาก พวกเราก็ขอบคุณคุณลุงซานต้าด้วยเช่นกันครับ เออ ดีแล้วล่ะ ป้าร่วมกันปาร์ตี้ได้เลย เช้าวันใหม่เมื่อเด็กๆแต่ละบ้านตื่นขึ้นมา ก็จะวิ่งไปดูกล่องหน้าบ้าน ว่ามีของขวัญจากลุงซานต้าไหม และเด็กๆทุกคนก็ไม่ผิดหวัง เด็กๆได้ของขวัญกันครบทุกบ้าน และก็ไม่ลืมที่จะตะโกนขอบคุณลุงซานต้า เมื่อลุงซานต้าได้ยินและได้เห็น ลุงซานต้าก็ยิ้มอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ย่อมมีความสุขทั้งกายและใจ เช่นลุงซานต้า จบแล้วจ้า